สบายดีกับสบายดีและสวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบกับสาวบุภาอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง อ่าก็มาพบกันอีกแล้วกับยามค่อยค่ำลงแลงเนาะ มื้อนี้สาวบุภาก็จะมา reaction คลิปอ่าวัดถ้ำผาแด่นที่สกลนครเนาะพี่น้อง อ่าสาวบุภาก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวชม อ่าเบิ่งวัดถ้ำผาแด่นเนาะว่าวัดอ่าของเพิ่นน่ะมีความสวยงามหลายส่ำใดเนาะพี่น้องสาวบุภาได้ไปเห็น อ่าคลิปได้ไปเห็นอ่าวัดถ้ำผาแด่นได้ไปเที่ยวชมเบิ่งในคลิปก็แบบว่า มีความสวยงามหลายเนาะก็เลยอยากเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับ อ่าฟังนำกันเนาะ อ่าเอาเป็นว่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังนำกันเลย
สวัสดีครับ พบกับผมในช่องคนเจริญทัวร์นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ วัดถ้ำผาแด่นนะครับผมที่จังหวัดสกลนครนะครับผมดูบรรยากาศครับผม คนเยอะครับวันนี้ อ๋อบรรยากาศตรงนี้คือที่ลานจอดรถนะครับผม
รถก็หลายขนาดเนาะพี่น้อง
กว้างมากเลยครับรถเยอะมากเลย แล้วก็ เราจะมาดูแถวนะครับผมแถวที่คนเขาต่อแถวกันเข้าไปนะครับผมมาครั้งแรกครับผมเดี๋ยวไปดูครับผม ครับผมนี่คือแถวที่เขานั่งรอรถขึ้นไปนะครับผม ครับผม คือแถวที่รอรถขึ้นนะครับผมนั่งรอรถนะครับผมคนเยอะมากครับผมโอ้โห
คนก็หลายขนาดเนาะพี่น้อง
ดูครับผม คนเยอะมากเลยครับผมนี่คือรอรอขึ้นรถนะครับผม ดูครับ วัดถ้ำผาแด่นนะครับผมสกลนครนะครับบรรยากาศ
ตอนนี้พี่เพิ่นก็ขึ้นรถแล้วเนาะพี่เอฟ
ขึ้นรถแล้วนะครับผม
ซี
ขึ้นรถแล้วดูบรรยากาศ
เรามาตามพี่เพิ่นไปนำกันเลยเนาะว่า อ่าวัดถ้ำผาแด่น จะสวยงามขนาดไหนเนาะ เออมาฮอดพี่แล้วก็ต้องได้ขี่รถแบบว่า ขี่รถอ่า ขี่รถ สองแถวไปอีกเนาะพี่น้อง เส้นหน้าเส้นทางก็แบบว่าน่าจะไกลเติบเนาะ
ให้บรรยากาศ
เออ คนก็เต็มรถเลย เส้นทางเพิ่นก็ ปูด้วยอัน คอนกรีตพี่น้อง โอ้น่าใกล้จะฮอดแล้วเนาะ อ้าวบ่แม่นขึ้นมาเทิงภูบ่เนาะพี่น้องเนาะ
บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี
เป็นภูเนาะน่าสิเป็นภูแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าชื่อถ้ำมันก็ว่าวัดถ้ำผาแด่นเนาะ
เดี๋ยวรอดูวัดนะ โคตรโหดเลยครับ
ผาแด่นวัดถ้ำผาแด่น แดด โอ้ ตอนนี้ก็ได้ฮอดวัดแล้วนะพี่น้อง
ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับผม
ตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาฮอดข้าง
ดูบรรยากาศครับ
คนว่านะครับหลวงปู่ทวดก็ได้นะครับ
บนแล้วเนาะพี่เพิ่นน่ะ โอ้ คนก็หลายเนาะพี่น้อง
เรามีหลวงปู่ทวด มีตะกรุดนักรบไทยแล้วก็มีเหรียญเจ้าสัว นะครับขออนุโมทนาสาธุกับคุณพ่อทองสุขโพสีโพนศรีสม
คนเยอะมากเลยครับผม
พร้อมครอบครัวนะครับอยู่กาฬสินธุ์หนึ่งร้อยบาทนายสุภวิทย์นะครับนายสุภวิทย์ พร้อมกับ คุณสุภวิทย์เพชรโส นางสาวพรนภัส
เขาเรียกว่าขายอาหารด้วยนะครับผม
โพนศรีลมโพนศรีสมนะครับจากกาฬสินธุ์หนึ่งร้อยบาทนะครับมาจากคุณพ่อทองสุขแล้วก็นายบุญมีโพนศรีสมมาด้วยกันนะครับ
นี่บรรยากาศ
หนึ่งร้อย ปรารถนาทุก
โอ
ดูครับผมโอ้
ท่านทุกประ
้
โหข้างบนครับ
การด้วยเถิ
คือสวยงามแท้พี่น้อง
ดสาธุสาธุครับ
เหง้าไม้ขนาดนั้นเนาะ
วัดถ้ำผา
อนุโมทนาสาธุกับ
พี่น้อง
แด่นนะครับผมสกลนครครับผมดูครับ
นางสาวอมรอภวัน
คือใหญ่คืองามแต่พี่น้อง
ความครอบครัวจากนครพนมร่วมทำบุญสร้างพระ
โอ้
อ๋อเป็นเสา
พุทธ
สวยงามครับผม
เป็นเสาโชว์ที่
หนึ่งร้อย
สวยงามมากครับ
หรูหราขนาดเนาะ
บาทสา
ดูครับผม
ธุสาธุสาธุ
อ๋อ
ดูข้าง
ครับ
สุดยอดเลย
ในนะครับผม
บุญคอยบุญคอยผู้หนุนทรงประสงค์อย่างคอยได้สมดังนั้นไหม
พี่น้อง วัดเพิ่นก็มีแบบความสวยงามขนาดเนาะ
อาจของคนลงข้างไข่วัดไอไก่ห้างทางชีวิตข้างไหนทางพอสุขส้บายทางลูกชายลูกสาวเจ้าเป็นผู้ดีเจ้าได้เพิง
โอ อุดมสมบูรณ์ ศาลาโรงครัวหอฉันโอ้อันน่าจะเป็นหอฉันเนาะพี่น้อง
พ่อเจ้าเงินแม่เจ้าเงินมาแย่งเจ้าบ่มีมือเปลี่ยนแปลงเด้อสาธุสาธุ
บรรยากาศครับผม
ศาลาโรง
ครับ
นี่คือคนรอ
ครัว โรง
อุ้ย
นะครับผมคน
ครัว
ตอนนี้ตะกรุดนักรบไทย
รอที่จะลงไปข้างล่างนะครับผมคนรอนะครับผม
นะครับเหลืออยู่จักดอกน้อนี่เบิดโอ้อีกดอกสองดอก
ดูครับผม ศาลาครับสวยงามครับผม
อืม
วัดถ้ำผาแด่นนะครับผม
งามอีหลีเนาะพี่
ตะกรุดนักรบไทยเหลือ
มาเที่ยวได้นะครับผม
น้อง
อยู่สามดอกครับพี่น้อง
สวยงาม ครับผมขึ้นมาข้างบนครับผมบรรยากาศดีครับผม
เรามาตามพี่เพิ่นกันเลยเนาะพี่น้อง
เย็นนะครับผมอากาศเย็นมากเลยครับผมข้างบน
ตามพี่เพิ่นไปกันเลยเนาะ
นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ
พี่เพิ่นสิพาเราไปเที่ยวบ่อนทางใดก่อนเนาะ
ครับผม บรรยากาศดีครับคนเยอะ
ความครอบครัวจากสระแก้วโอ้มันจากสระแก้วเนาะหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุนะแล้วก็คุณสวนีปัดสาความครอบครัวจากนครนายกผู้
จุดใดก่อน
เจ้าหน้าที่เป็นบอกว่าเดี๋ยว
ตรงนี้ก็ห้ามเข้านะครับผมคือศาลามหาโชคนะครับผมห้ามเข้านะครับผม
เมื่อซื้อเงินหมดแล้ว ยังมีเงินระวะคนมานะครับเนาะนะไม่เป็นไรละเพราะว่าเนื้อเงินสร้าง
เดินดูนะครับ
ไม่เยอะ
บรรยากาศคนเยอะ
สร้างไม่เยอะแต่ก็กองทุนมาแล้ว
ขอเชิญร่วมทำบุญนะคะ เขียนผ้าตุงสวรรค์ตามสีวันเกิดนะคะ ผ้าตุงสวรรค์แผ่นละยี่สิบบาทค่ะ
อันนี้คือร่วมทำบุญนะครับผมใครทำบุญก็เขียนชื่อตัวเองลงไปนะครับผม
ปัจจัยส่วนนี้นะคะจะเป็นค่าน้ำมันเครื่องปั่นไฟที่วัดค่ะ เพราะว่าที่วัดไม่มีไฟฟ้านะคะ
ร่วมทำบุญนะครับ
ใช้เครื่องปั่นไฟค่ะร่วมทำบุญค่ะ
ครอบครัวนะครับ
ที่วัดไม่มีไฟฟ้านะครับผม
มีไว้ ไว้ หลายๆพี่น้อง
ใช้เครื่องปั่นไฟนะครับผม
ก็ได้ของดีก็ได้เนาะขออนุโมทนาสาธุกับนายณัฐกรสำเภาน้อย
อืมที่วัดเพิ่นก็บ่มีไฟฟ้านะพี่น้องพี่เพิ่นเนาะ
ความครอบครัวจากกำแพงเพชรโอ้มันจะกำแพงเพชร
เครื่องปั่นไฟว่าซั่นโอ้
ตัวลูกมางามเลย แบบหนึ่งร้อยบาทสาธุ
แสดงว่าอยู่แบบ เขตแบบว่า
นาง
นี่ครับผม
ทางนอกเนาะพี่น้อง
พิรดา
พ่อองค์ใหญ่เลยนะครับ
เขตแถวภูเนาะ
นะครับ นามสกุล
พระที่นี่ก็องค์ใหญ่เลย
นามสกุลอะไรเนาะ นะครับจากอุดรธานีนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ
เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูข้างในนะครับผม
คุณชิรดา หนึ่งร้อยบาทจากอุดรธานีสา
ทางลงลานพญานาคนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวจะลงไปดูข้าง
ธุ นางสาววันนิสาพันชัย
ข้างล่างนะครับผม
จากอุดรธานี
พี่เพิ่นสิพาไปเบิ่งข้างในนะพี่น้องนี่
ครับได้สร้างขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับ
โอ
โอ้โหครับข้างบนครับสวยงามมากเลยครับผม
้ โอ้ พระใหญ่เลยเนาะพี่น้องพญานาคใหญ่เลยเนาะ โอ้สาธุพญานาคแปดเศียรเนาะ
โอ้โหครับดูครับผม
แม่นบ่พี่น้อง พญานาคเจ็ดเศียรเนาะ
นี่เป็นพญานาคนะครับผม
อืมสาธุ
นะครับ
อันนี้น่าจะเป็นรอยรอยบาทนะพี่น้อง
นี่น่าจะเป็นรอยเท้านะครับผมรอยเท้านะครับผม
รอยรอยบาท
เขาก็จะแลกเหรียญมาโยนลงในบาตรนะครับผม ดูครับผมสวยงามมากเลยครับผม
โอ้ใหญ่แฮงเลยนะพี่น้อง โอ้วิวสวยงามขนาดนี้
ข้างล่าง
วิวแบบว่าเนาะ ขออภัยหลายพี่น้อง สาวบุภาก็กลืนน้ำลายบ่ค่อยได้เนาะถ้ากลืนน้ำลายลงไปมันจะมีความอาการเจ็บท้อง
ตรงนี้คืออุโมงค์ทางลงมานะครับผมตรง ลานพญานาคนะครับผมโอ้โหเขาฉีดน้ำนะครับผมดูครับ
เรือไปส่งเนาะ
แล้วมันก็เย็นมากเลยครับผม
อืม
อากาศดีมากเลยอากาศดีโคตรเลยครับผม สุดยอดครับ บรรยากาศครับที่วัดถ้ำผาแด่นนะครับผมที่สกลนครนะครับผมมาเที่ยวได้นะครับผม บรรยากาศดีครับผมเดี๋ยวผมจะลองขึ้นข้างบนตรงนี้นะครับผม คนเยอะมากครับผม
สาธุสาธุคุณวีระเดช
วันหยุด อ๋อตรงนี้ก็จะทะลุลงมาตรงนี้นะครับผม
สุยามน สิริชาติชัยพร้อมครอบครัวจากโคราชท่านทำบุญสร้างสถานปฏิบัติธรรมกรรมฐานสามร้อยบาทอนุโมทนาสา
หน้าผาก็จะจะ รูป พระพุทธ รูปนะครับผม นี่ครับผม
ธุขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติจะมีแก่ท่านพร้อมครอบครัวคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนามีเงินมีทองใช้ไม่อึดไม่อยากไม่ขัดไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร
นี่เป็นก้อนหินนะครับผม นี่ครับ ดูครับผมตรง ลานตรงนี้เขาก็จะทำเป็นรูปพญานาคนะครับผมแล้วก็มี นี่ครับพระพิฆเนศแล้วครับผมแล้วก็ อะไรไม่รู้ครับหลายๆครับผมหลายๆองค์หลายแบบครับผม
อืมหินแกะสลัก
เดี๋ยวผมจะลองเดินลงไปตรงนี้ดูนะครับผม ก็น่ามานะครับผมน่ามาเที่ยวน่าใครผ่านไปผ่านมาก็ลองมาได้นะครับ
โอ้
เขาก็จัดได้อย่างสวยเลยงามเลยนะครับผมเนี่ย
น้ำตกพี่น้อง อืม
เขาจะฉีดน้ำนะผมให้ต้นเพื่อให้ต้นไม้มัน ร่มรื่นนะครับผมให้มีความชื้นนะครับผมดูครับ กล้วยไม้
อืม ฉีดน้ำตลอดเวลานะพี่น้อง
นี่นะครับผมคือพญาเต่านะครับผมพญาเต่าภูผาแด่นนะครับผม
พญาเต่าภูผาแด่นเนาะพี่เพิ่นน่ะโอ้เป็นภูอีหลีเนาะพี่น้อง
คนเขาก็จะมา นี่นะครับผมเขาก็จะท่องแล้วก็ ใช้สายนะครับใช้
อันนี้แม่นแม่นแม่น
สายสิญจน์ตัวนี้นะครับผมคล้องที่หัวนะครับผมแล้วเขาก็จะท่องสวด
แม่นพญาเต่าอั่น
เพื่อต่ออายุนะครับผม ใครที่ไม่ ก็มาเคยมาก็มานะครับดูครับผมนี่ครับผมเพื่อขอโชคขอลาภนะครับผมที่พญาเต่านะครับผม ครับผม
อันนี้แม่นพญาเต่าอันที่ว่าเพลง เต่างอยบ่เนาะพี่น้องอันผิดพลาดก็สภาก็ต้องขออภัยเนาะ
พญาเต่านะครับผมขอโชคขอลาภนะครับผม
แม่นบ่แม่นอันเดียวกันบ่เนาะพี่น้อง
เขาก็จะไปกระซิบที่ข้างหูนะครับผม คนเขาก็จะมา ร่วม
ค่ะว่าสาวบุภาเว้าผิดก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง
ต่อชะตานะครับผมต่ออายุนะครับผม
สาวบุภาก็บ่รู้เนาะ
พญาพญาเต่านะ ครับผมวัดนี้ก็เขาก็สร้างได้อย่าง
สาวบุภาก็หาสิเคยเห็นครั้งแรกเนาะพี่เอฟ
ยิ่งใหญ่นะครับผม สร้างใหญ่มากเลยนะครับผมดูครับ
ซี
ต้องได้มาสัมผัสนะผมถึงจะรู้นะครับผมวัดนี้เขาทำดีจริงๆครับผมดูครับ
อืม
ตอนนี้รอรถกลับนะครับผมดูครับรถรถขึ้นมาแล้วนะครับผมต่อแถวยาวครับผมตอนนี้รถขึ้นมาแล้วนะครับผม
อืมตอนนี้พี่เพิ่นก็สิกลับแล้วนะพี่น้อง
ไปนะครับผมขึ้นรถแล้วครับ
ก็ได้จบไปแล้วนะพี่น้องวัดของเพิ่นก็แบบว่า อยู่เทิงภูเลยนะพี่น้อง อ่าแต่พ่อและแต่อิดเห็นพี่เพิ่นขี่รถอ่าสองแถวนะขึ้นไปในภูนะพี่น้อง โอ้วัดถ้ำผาแด่นอยู่เทิงภูนะพี่น้องก็แบบว่า อ่ามีความกว้างใหญ่แล้วก็สวยงามขนาดนั้นนะพี่น้องสถานที่เพิ่นก็แบบว่า อ่าแบบจัดเนาะจัดแบบว่าเป็นแบบ เป็นเอิ้นว่าเฮ็ดเป็นซานให้นักท่องนักท่องเที่ยวได้เที่ยวได้ย่างเที่ยวเนาะเฮ็ดเป็นซานแบบเกาะกับต้นไม้ทั้งเทิงเลยพี่น้อง คักอีหลีเนาะเพิ่นเฮ็ดเนาะก็มีแบบว่า พระใหญ่พร้อมนะพี่น้องพระใหญ่แล้วก็มีพญานาคมีเศียรพญานาคทั้งเทิงเนาะ มีอ่าน่าสิแม่นพระพุทธรูปแล้วพี่น้อง อ่าแล้วก็มีพญาเต่าพร้อมเนาะพี่น้อง และก็มีฮอยบาทพร้อมเนาะพี่น้อง ฮอยบาทก็น่าสิเป็นแบบตั้งแต่สมัยก่อนพู้นแหล้วเนาะพี่น้อง โอ้ก็แบบว่า วัดของเพิ่นก็วัดถ้ำผาแด่นก็แบบว่ามีความสวยงามแรงอีหลีเนาะพี่น้องก็ มีอ่า บ่อนอ่าสถานที่มีอ่า มีพระพุทธรูปให้เราแบบสักการะเนาะมีพญาเต่ามีฮอยบาทให้เราไปโยนเหรียญเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงขอพร ต่างๆเนาะพี่น้องก็แบบว่าคักขนาดเลยเนาะ ก็ คลิปนี้ก็ได้พาพี่น้องมาเที่ยววัดถ้ำผาแด่นที่อ่าจังหวัดสกลนครนะพี่น้องก็เป็นจั่งใดพี่น้องอ่าพี่น้องท่านใดที่เคยได้ไปเที่ยวก็อย่าลืมแชร์ประสบการณ์เล่าเรื่องราวให้สาวบุภาฟังหน่อยเด้อสำหรับท่านใดที่บ่เคยไปและมาเบิ่งรับชมคลิปนำกันในคลิปนี้ก็ อ่ารู้สึกแนวใดก็ฝากคอมเมนต์บอกสาวบุภาหน่อยเด้อมาฮอดนี้สาวบุภาก็สิได้ขอตัวจบคลิปแล้วนะพี่น้องก็ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจาก อ่าสองสาวลาวมาฮอดนี้ก็ สาวบุภาก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ และขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบายมื้อหน้าเจอกันใหม่เด้อจ้า